สวัสดีค่ะ พบกับร้านพิศิษฐ์แทรกเตอร์นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวรถคูโบต้า สี่สิบห้า แรงนะคะ รุ่น แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะคะ อ่า สภาพสวยๆนะคะ คันนี้นะคะ เครื่องเดิมไม่เคยแกะนะคะ รถสวยยางดีทั้งสี่เส้นนะคะ ระบบใช้งานได้ปกตินะคะ เดี๋ยวจะลองขับให้ดูนะคะ สวยๆกันเลยนะคะคันนี้ คูโบต้า สี่สิบห้า แรงนะคะ รถสวยเครื่องแน่นเครื่องเดิมไม่เคยแกะนะคะ ยางดีทั้งสี่เส้นนะคะ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ดันหน้าแล้วก็ผานพวนนะคะ ผานพวน ซี เอ็ม ที ใบยี่สิบสี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ คูโบต้า สี่สิบห้า แรงนะคะ ใครสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า ร้านพิศิษฐ์แทรกเตอร์นะคะ อยู่ที่บ้านหนองกระสัง ตำบลด่านจาก อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ เข้ามาลองขับรถได้นะคะ ร้านพิศิษฐ์แทรกเตอร์ค่ะ